พุทธศาสนิกชน สามพัน คนร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร หนึ่งพัน รูป ในวันมาฆบูชาที่วัดธรรมกาย ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พระครูสมุสนิทวงศ์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกายกล่าวว่า วันนี้วันมาฆบูชาครบ ห้าสิบสาม ปี วัดพระธรรมกายจัดงาน ห้า บุญใหญ่ ประกอบด้วยภาคเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีตักบาตรพระ ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ภาคสายเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นการเปิดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ และพิธีบูชาข้าวพระ ภาคบ่าย สิบสี่นาฬิกาห้านาที พิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้าประดิษฐาน ณ เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ จากนั้นภาคค่ำในเวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีเวียนประทักษิณ และจุดมาฆประทีปแสนดวง ณ ลานธรรม พระมหาธรรมกายเจดีย์ สุดท้ายเป็นพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรให้ครบ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบ ณ มหารัตนวิหารคต หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ ภายในงานได้รับเมตตาจากพระเถระและองค์กรพุทธนานาชาติร่วมงานจาก สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่เมียนมา เวียดนาม อินโดนีเซีย จีน กัมพูชา บังกลาเทศ อินเดีย สิงคโปร์ ไต้หวัน สวีเดน และเม็กซิโก